โน ซึ่งเป็นตัวโลกุตตระ และส่วนใดที่ชี้แนวทางแห่งโลกุตตระนั้น วันทามิธัมมังอหมาทะเรนะตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ สังโฆสุเขตาพยติเขตสัญญิโต พระสงฆ์เป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลาย โยทิทัสสันโตสุคตานุโปทโก เป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใด โลละปหีโนอริโยสุเมธโส เป็นผู้ละกิเลสเพื่อโลเล
เป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดี วันทามิสังฆังอหมาทะเรนตัง ข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อ อิเจวเมกันตปิโปชนายกังวัตถุตยังวันทยตาภิสังขตังปุญญังมยายังมะมัสสะภุปัตตวา มาโหนตุเวตาสัพพภาวเสติยา บุญใดที่ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งวัตถุสามคือพระรัตนตรัยอันควรบูชาอย่างยิ่งโดยส่วนเดียว ได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ ขออุปัตถวะทั้งหลายจงอย่ามีแก่ข้าพระเจ้าเลย ด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้น อิทะตถาคโตโลเกอุปันโน พระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปาสมิโกปรินิพพานิโก เป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพานสัมโพธคาเมสุขตปเวทิโต เป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศมยันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะ พวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขา แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา แม้ความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อภิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์
ยัง
ยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์สังขิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขา ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ไสยาธิธรรมได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ รูปปาทานขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนูปาทานขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนา สัญโยปาทานขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญา สังขารุปาทานขันโธ ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือ สังขารวิญญาณูปาทานขันโธ ขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยสังปริญญายะ เพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เองทรมาโนโสภควา จึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังทรงพระชนอยู่ เอวังพหุลังสาวเกวิเน เต ย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเอวังภาคาจะปนัสสะภควโตสาวเกโสอนุสาสเนพหุลาปวัตเต หนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือการจำแนกอย่างนี้ว่า รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยง เวทนาอนิจจา เวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจา สัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจา สังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจังวิญญาณไม่เที่ยง รูปังอนัตตา รูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตา เวทนาไม่ใช่ตัวตนสัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตนสังขาราอนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตนวิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตนสัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงสัพเพธัมมาอนัตตา เต ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ เตมยังโนเตนามหา พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว ชาติยา โดยความเกิดชรามรณะ โดยคว แก่และความตายโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ โดยความโศกความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจทั้งหลาย ทุกขตินา เป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว ทุกขปริตา เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อัปเปวนามิมัสสเกวลัสสทุกขขันธัสสะอันตกิริยาปัญญาเยธา เต ทำชนะการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จะพึงปรากฏชัดแก่เราได้ เจระปรินิพุตัมปิตังภควันตังอุทิสอรหันตังสัมมาสัมพุทธัง เราทั้งหลายอุทิศเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้น สัทธาอาคารัสมานาคาริยังปาปชิตา เป็นผู้มีศรัทธา ออกบวชจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้ว ตัสมิงภควติพรหมจริยังจรามะ ประพฤติอยู่ซึ่งพรหมจรรย์ในพระผู้มีพระภาคเจ้า
พระองค์นั้น ภิกขุ
ภิกขุนังสิกขาสาเชวสมาปันนา ถึงพร้อมด้วยสิกขาและธรรมเป็นเครื่องเลี้ยงชีวิตของภิกษุทั้งหลาย ตังโนพรหมจริยังอิมัสสเกวลัสสทุกขขันธัสสะอันตกิริยายาสังวัตโต เต ขอให้พรหมจรรย์ของเราทั้งหลายนั้น จงเป็นไปเพื่อการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ เถิดหันธรรมยปฏิทานะค ทายโยพนามเส เชิญเถิดเราทั้งหลาย กล่าวคาถาแผ่ส่วนบุญกันเถิดยาเทวตาสันติวิหารวาสิเน โทเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง เทพยดาทั้งหลายเหล่าใด มีปกติอยู่ในวิหาร สิ่งสถิตที่เรือนพระสถูปที่เรือนพอ ในที่นั้นนั้น
ตาธัมมะ
หน้า69นะตาธรรมเท ตาธรรมทาเนนะภวันตุโปชิตา สอดทิ้งกโรเตทวิหารมันดาเล เทพยดาทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้อันเราทั้งหลาย บูชาแล้วด้วยธรรมทานขอจงทำซึ่งความสวัสดี ความเจริญในมณฑลวิหารนี้เทราจมัชฌานวกาจภิกขโว สารามิกาทานปเตอุปาสกา พระภิกษุทั้งหลายที่เป็นเถระก็ดี ที่เป็นปานกลางก็ดี ที่เป็นผู้บวชใหม่ก็ดี อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายที่เป็นทานบดี พร้อมด้วยอารามิกชนก็ดี อุบาสก คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะโพตาสุขิตาภวันตุเต ชนทั้งหลายเหล่าใด ที่เป็นชาวบ้านก็ดี ที่เป็นชาวต่างประเทศก็ดี ที่เป็นชาวนิคมก็ดี ที่เป็นอิสระเป็นใหญ่ก็ดี ขอชนทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีความสุขเถิดชลาภุชาเยปิจาอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัตโวปปาติกา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นชลาภุชากำเนิดก็ด ที่เป็นอัณฑชะกำเนิดก็ดี ที่เป็นสังเสทชะกำเนิดก็ดี ที่เป็นโอปปาติกะกำเนิดก็ดี นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสกโรนตุสังขยัง สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ได้อาศัยแล้วซึ่งธรรมอันประเสริฐ เป็นนิยานิกธรรมประกอบในอันนำผู้ปฏิบัติให้ออกไปจากสังสารทุกข์ จงกระทำซึ่งความสิ้นไปพร้อมแห่งทุกข์เถิดทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา ขอธรรมของสัตบุรุษทั้งหลาย จงตั้งอยู่นาน ขอบุคคลทั้งหลายผู้ทรงไว้ซึ่งธรรมจงดำรงอยู่นานสังโฆโหตุสมัคโควะอัตถายจาหิตายจา ขอพระสงฆ์จงมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกัน ในอันทำประโยชน์และสิ่งอันเกื้อกูลเถิดอัมเหระคตุสัพธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน ขอพระธรรม สาไว้ซึ่งเราทั้งหลาย และจงรักษาไว้ซึ่งบุคคล ประพฤติซึ่งธรรมแม้ทั้งปวงพุทธิงสัมปาปุณยามะธัมเมอริยปเวทิเต ขอเราทั้งหลายพึงถึงพร้อมซึ่งความเจริญในธรรมที่พระอริยเจ้าประกาศไว้แล้ว ปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้เลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสโต ขอฝนทั้งหลายจงหลั่งลงตกต้องตามฤดูกาล วุฒิภาว ยสัตตานังสมิทังเนตุเมทเน ขอพ้นจงนำความสำเร็จมาสู่พื้นปฐพี เพื่อความเจริญแก่สัตว์ทั้งหลาย มาตาปิตา จะอัตระจังนิจจังรักขันติปุตตกัง มารดาและบิดาย่อมรักษาบุตรที่เกิดในตนเป็นนิจฉันใด เอวังธัมเมนะราชาโน ราชังรักขันตุสัพพทา ขอพระราชาจงปกครองประชาชนโดยชอบธรรมในการทุกเมื่อฉันนั้นตลอดกาลนานเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอาพยาปัจจาโหนโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อเนคาโหนโต จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันโต จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาพุชาที่เกิดเป็นอัณฑชาที่เกิดเป็นสังเสทชาที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์เถิดขอให้ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์จงยืนยงดำรงมั่นเป็นลำไทย ปราศจากภัยพิบัติอุปัตถวันตรายทั้งปวงขอให้ปวงชนชาวไทยจงอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์จงมั่งมีสีสุขปราศจากความยากจนเใจ พ้นจากภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งปวงเถิด ตั้งจิตอธิษฐานแผ่ ส่วนบุญ ให้คนตายปู่ย่าตายายบรรพบุรุษ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ